สวัสดีค่ะ รถบ้านแท้สวยๆนะคะ Honda Civic Dimension ค่ะ หนึ่งจุดหก Exi รถบ้านเจ้าของมือเดียวนะคะ คันนี้นะคะเป็นระบบไฟฟ้าค่ะ แอร์เย็นนะคะ มีระบบเซ็นทรัลล็อกด้วยค่ะ รถสวยสมบูรณ์ ราคาย่อมเยาสบายกระเป๋านะคะ เจ็ดหมื่นแปดพัน บาทค่ะ พร้อมใช้เลยนะคะ เครื่องยนต์นี้เดินนิ่งๆเรียบๆนะคะ วิ่งได้ปกติภายในก็สวยเดิมๆค่ะ ไม่มีรอยแตกหัก เชื้อเพลิงเป็นน้ำมันล้วนนะคะ ไม่เคยติดแก๊สเลยค่ะ นี่เป็นสภาพของภายในนะคะ ลองชมกันก่อนนะคะ รถยนต์คันนี้เกียร์ธรรมดาค่ะ สนใจสอบถามเจรจาต่อรองราคาได้นะคะ ตั้งราคาไว้ที่ เจ็ดหมื่นแปดพัน บาท ติดต่อผู้ขายได้โดยตรงค่ะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้นะคะ ไม่ว่าจะโทรไปคุยเจรจาต่อรองราคานัดดูรถ หรือขอข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ เน้นติดต่อผู้ขายโดยตรงเท่านั้นนะคะ ถูกใจยังไงนัดดูทดลองขับด้วยตนเองค่ะ แอดมินเพียงมาแนะนำนะคะ ไม่ใช่เจ้าของและไม่ใช่ผู้ขายนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ